ดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 นะคะ นักเรียนคะช่วงนี้เป็นช่วงของการทบทวนนะคะ วันนี้ครูจะมาทบทวนเรื่องพระอภัยมณีนะคะนักเรียนโดยการที่ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดเล่มนี้คือทักษะภาษาลูก มาจากทักษะภาษาเห็นไหมคะที่เขียนว่าวรรณคดีลำงำอะค่ะ นั่นแหละค่ะนักเรียนมันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันกับ หนังสือวรรณคดีวรรณกรรมนะคะซึ่งครูเนี่ยสอนจนจบแล้วตรงจุดนั้นในเทอมนี้คุณครูก็เลยเอาหนังสือนะคะหนังสือ ทักษะภาษาซึ่งในนั้นนะมีวรรณคดี นะคะครูก็เลยเอามาทบทวนให้นักเรียนดูนะคะ ครูจะทบทวนเรื่องพระอภัยมณีนะคะนักเรียนจำได้ไหมเดี๋ยวนักเรียนก็จะ ได้รู้ว่าพระอภัยมณี มีลูกคือใครนะคะนักเรียนดูนะคะ นักเรียนดูในข้อที่หนึ่งเขาพูดว่าพระอภัยมณี เรื่องพระอภัยมณีเนี่ย คนที่แต่งก็คือสุนทรภู่นะคะคำถามถามว่าสุนทรภู่มีความโดดเด่นในเรื่องใด นะคะเรียนฟังให้ดีนะคะ คำถามถามว่าสุนทรภู่มีความโดดเด่นในเรื่องใด สุนทรภู่นะคะมีความโดดเด่นด้านจินตนาการ มีการนำเสนอเรื่องราวตัวละครได้หลากหลาย และก็มีคติสอนใจทำให้จินตนาการเห็นภาพและความหมายกินใจให้อารมณ์นะคะ อันนี้คือ ข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนดูนะคะ ต่อไปนักเรียนดูอีกดูข้อที่หนึ่งซ้ำนะคะเพราะว่า นักเรียนจะได้ทำได้แล้วก็นักเรียนจะได้แบบว่าไม่ต้องรีบร้อนเขียนให้สวยๆนะคะนี่เป็นการทบทวนนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่ง สุนทรภู่มีความโดดเด่นคำว่าโดดเด่นนักเรียนขาตกดอเด็กไปตัวดอเด็กไปตัวหนึ่งนะคะ นักเรียนเติมให้ครูด้วยนะคะดอเด็กในเรื่องใด มีความโดดเด่นในเรื่องใดนะคะ คำตอบนะคะโดดเด่นด้านจินตนาการ มีการนำเสนอเรื่องราวตัวละครได้หลากหลาย มีคติสอนใจทำให้จินตนาการเห็นภาพและความหมายกินใจนะคะหรือสุนทรภู่ตอบอย่างก็ได้นะคะ เป็นกวีเอกของไทยในด้านแต่งกลบทละครนะคะ ต่อไปนะคะในข้อที่สองนะคะ เรื่องราวของสุนทรภู่ในวัยเด็กนะคะ มีความเป็นมาอย่างไร ข้อที่สอง เรื่องราวนะคะของสุดสาครในวัยเด็กนะคะ มีความเป็นมาอย่างไร นะคะนักเรียน นักเรียนดูให้ดีนะคะเวลาคำถามถามนะคะถ้านักเรียนจะตอบนักเรียนดูความหมายของนักเรียนดูคำถามด้วยว่าคำถามเนี้ย นะคะมีกี่ตอนนะคะนักเรียนจะได้ตอบถูกนะคะบางคนตอบไหมครูครั้งเดียวก็คือตอนเดียวนะคะบางครั้งเนี่ยเขาจะถามสองคำถามเราก็ต้องตอบสองคำตอบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูนะคะ ในข้อ2เรื่องราว ของสุดสาครในวัยเด็กนะคะ มีความเป็นมาอย่างไรนะคะ คำตอบนะคะ จะเล่าให้นักเรียนฟังคำตอบ เขาบอกว่าสุดสาครเป็นลูกของนางเงือกกับพระอภัยมณี พระอภัยมณีเป็นโอรสของกษัตริย์ที่พัดบ้านพัดเมืองมาอาศัยอยู่ที่เกาะแก้วพิสดาร ในขณะที่ นางเงือกตั้งครรภ์พระอภัยมณีก็ต้องกลับบ้านเมืองจึงฝากนางเงือกไว้กับพระโยคีหรือพระฤาษีนั่นแหละค่ะเมื่อนางเงือกคลอดสุดสาคร พระโยคีกับนางเงือกก็ช่วยกันเลี้ยงดูสุดสาคร นะคะจนอายุของสุดสาครได้3 ขวบนะคะ พระฤาษีกับนางเงือกก็ได้บอกกับสุดสาครว่า สุดสาครเนี่ยเป็นลูกของกษัตริย์นะเป็นลูกของพระอภัยมณีนะคะ สุดสาครก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะสุดสาครก็อยากจะไปตามหาพระอภัยมณีซึ่งนะคะซึ่งนางเงือกและ พระโยคีหรือพระฤาษีเนี่ยก็ให้ไปนะคะ โดยการที่มอบไม้เท้าวิเศษกับ ม้านิลมังกรไปนะคะ อันนี้คือข้อที่2นะคะนักเรียนฟังนะคะข้อที่2เรื่องราวของสุดสาครในวัยเด็ก มีความเป็นมาอย่างไร สุดสาครนะคะเป็นลูกของ นางเงือกกับพระอภัยมณีนะคะพระอภัยมณีนะเป็นโอรสของกษัตริย์ที่พัดบ้านพัดเมืองมาอาศัยอยู่ที่เกาะแก้วพิสดาร ขณะที่นางเงือกกำลังตั้งครรภ์พระอภัยมณีต้องกลับบ้านเมืองนะ จึงฝากนางเงือกไว้กับพระโยคี เมื่อนางเงือกคลอดสุดสาครพระโยคีกับนางเงือก ก็เลี้ยงดูสุดสาครด้วยความรัก นะคะ อ่ะแล้วครูก็ต่อไปหน่อยหนึ่งว่า พออายุของสุดสาครได้3 ขวบ สุดสาครเนี่ย ก็โตแล้วนะคะ นางเงือกกับพระโยคีหรือพระฤาษีเนี่ยก็ได้บอกว่า สุดสาครเนี่ยเป็นลูกของ พระอภัยมณีนะ เลยทำให้สุดสาครเนี่ย คิดถึงพระอภัยมณีคิดถึงพ่อก็อยากจะตามหาพ่อก็เลยบอกว่าจะไปตามหาพ่อซึ่ง พระฤาษีเนี่ยก็ให้ไม้เท้าวิเศษแล้วก็ม้านิลมังกรนะคะไปเป็นพาหนะนะคะที่จะเดินทางไปตามหาพระบิดาของตัวเองนะคะอันนี้คือข้อที่2นะคะนักเรียน ในข้อที่2เห็นไหมคะนักเรียนดูซิ มันยาวไหม มันยาวไหมครูให้เวลานักเรียนแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้เขียนตามได้นะคะ อย่าลืมนะคะนักเรียนลายมือนะคะ ครูขอความกรุณานะคะ ลายมือนักเรียนขอให้ครูเนี่ยได้อ่านออกนะคะ แล้วก็เขียนด้วยปากกานะคะ ทุกครั้งนะคะ อย่าเขียนด้วยดินสอเพราะมันสับสนนะคะเพราะเด็กป .3 เขาเขียนด้วยดินสอแต่เราเด็กป .4 นะคะเราต้องใช้ ปากกานะคะนักเรียน แล้วเขียนให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนอย่าลืมแก้ให้ครูหน่อยข้อที่1สุนทรภู่มีความโดดเด่นในเรื่องใด นะคะ พอดีพิมพ์ตกของตัวเด็กไปตัวหนึ่งนะคะ อ่ะต่อไปนักเรียนลงมาดูนะคะ ลงมาดูใน ข้อที่3นะคะ มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่แสดงว่า สุดสาครมีความกล้าหาญนะคะ คำถามถามว่า มีเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าสุดสาครมีความกล้าหาญนะคะ นักเรียนทันไหม นักเรียนทันไหมคะ มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ แสดงว่าสุดสาครมีความกล้าหาญ นะคะ เสร็จหรือยังคะลอกเสร็จหรือยังคะจะได้ตอบในข้อต่อไปนะคะ อ่ะ สุดสาครดูนะคะนักเรียน มีเหตุการณ์นะคะมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่แสดงว่าสุดสาครมีความกล้าหาญนักเรียนคะสุดสาครสามารถต่อสู้กับม้านิลมังกรและกล้าที่จะออกตามหาพระบิดาแม้เพียงอายุได้3 ขวบนะคะครั้งหนึ่งที่จะได้ ม้านิลมังกรเนี่ยสุดสาครก็ต้องต่อสู้นะคะต่อสู้กับม้านิลมังกรแต่ไม่ชนะสุดสาครก็เลยต้องไปหาพระฤาษีพระฤาษีก็เลยมา ใช้คาถานะคะใช้คาถาจับม้านิลมังกรให้กับสุดสาครแล้วก็ ให้เป็นพาหนะที่จะไปตามหาพระบิดานะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่แสดงนะคะ มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่แสดงว่าสุดสาครมีความกล้าหาญสามารถต่อสู้กับม้านิลมังกร และกล้าที่จะออกตามหา บิดาแม้เพียงอายุได้แค่3 ขวบเอง ใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนครูให้เวลาเขียนแป๊บหนึ่งนะคะ มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่แสดงว่าสุดสาครมีความกล้าหาญ เหตุการณ์ก็คือสุดสาครสามารถต่อสู้กับม้านิลมังกรและกล้าที่จะออกตามหาบิดาแม้มีเพียงอายุได้3 ขวบนะคะ อันนี้นะคะครูเคยเล่าให้นักเรียนฟังแล้วในเนื้อเรื่องย่อนะคะ ตอนที่เราสอนแต่ตอนนี้เราทบทวนนะคะ ต่อไปนักเรียนในข้อที่4นะคะ สุดสาครเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กๆในเรื่องใดบ้าง สุดสาครเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กๆในเรื่องใดบ้าง จงยกคำกรมาเพื่อประกอบให้เห็นชัดเจนนะคะ สุดสาครเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กๆในเรื่องใดบ้าง จงยกคำกรมาเพื่อประกอบให้เห็นชัดเจนนะคะ นักเรียน ดูนะคะ คำตอบนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีกับเด็กๆในเรื่องความกล้าหาญและความกตัญญูนะคะ อย่างเช่นคำกรนะคะลูกจะมาลาตามไปถามข่าว ขอให้เท้าเธอรู้จักเสียสักผล ถ้าฉุกเฉินทุกทับถึงอับจนจะสู้ทนยากแค้นแทนบิดา นะคะ อันนี้นะคะเป็นบทกล ที่แสดงให้รู้ว่า เป็นคนที่มีความกล้าหาญและความกตัญญูเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆในเรื่องความกล้าหาญและความกตัญญู นะคะ ไว้นักเรียน ลอกตามครูนะคะ ทันไหมคะนักเรียน นักเรียนดูนะคะสุดสาครเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กๆในเรื่องใดบ้างจงยกคำกรมาเพื่อประกอบให้เห็นชัดเจน นะคะ คำตอบก็คือความกล้าหาญและความกตัญญูนะคะอย่างตามบทกลนะคะ ลูกจะมาลาตามไปถามข่าว พ่อให้เท้าเธอรู้จักเสียสักคน ถ้าฉุกเฉินทุกทับ ถึงอับจน จะสู้ทนยากแค้นแทนบิดา ฟังคุยครั้งหนึ่งนะคะ ลูกจะมาลาตามไปถามข่าว พ่อให้เท้าเธอรู้จักเสียสักคน ถ้าฉุกเฉินทุกทับ ถึงอับจน จะสู้ทนยากแค้นแทนบิดา นักเรียนอ่านตามครูนะลูก ลูกจะมาลาตามไปถามข่าว พ่อให้เท้าเธอรู้จักเสียสักคน ถ้าฉุกเฉินทุกทับ ถึงอับจน จะสู้ทนยากแค้นแทนบิดา นักเรียนลองต้องไปฝึกอ่านนะคะนักเรียนนะคะ นักเรียนลองอ่านดูนะคะลองอ่านสิคะ ตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะให้กลับไปฝึกอ่านเองนะคะลูกจะมาลาตามไปถามข่าว พ่อให้เท้าเธอรู้จักเสียสักคน ถ้าฉุกเฉินทุกทับถึงอับจน จะสู้ทนยากแค้นแทนบิดา เห็นไหมคะ คงไม่ยากนะคะนักเรียนนักเรียนคงจะทำไมคะ คงจะอ่านได้นะคะ ลองไปฝึกอ่านนะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ แต่ก็ต้องหัดอ่านให้ได้นะคะและลายมืออย่าลืมนะคะ นักเรียนต้องเขียนให้สวยๆอ่านออกเขียนด้วยปากกานะคะห้ามเขียนด้วยดินสอนะคะ และทำงานทุกครั้งนะคะนักเรียนต้องทบทวนดูว่าตัวไหนที่นักเรียนเขียนผิดนะคะนักเรียนก็แก้นะคะก่อนที่จะส่งครูนักเรียนก็แก้นะคะ นักเรียนคะ ครูอยากจะบอกนักเรียนนะคะว่างานทุกอย่างของครูนะคะสำหรับคนที่ นะคะคนที่ครูอัปเดตไปแล้ว นะคะว่ามีงานครบทุกอย่างแม้แต่คำกลอนนะคะท่องบทกลอนแล้วก็เขียนตามคำบอกนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะก็สบายใจได้นะคะ คะแนนก็จะมาตามที่นักเรียน นะคะตามที่นักเรียนทำงานส่งครูนะลูกนะคะบางคน นะคะบางคนเนี่ย ได้แบบถูกหมดเลยเนี่ยนักเรียนครูตรวจให้ถูกหมดเลยเนี่ยแต่ลายมือนักเรียนไม่สวย นะคะลายมือนักเรียนก็ไม่สวยและนักเรียนก็เขียนผิดเขียนถูกนะคะ ครูก็ให้คะแนนถึง10ไม่ได้นะคะถึงแม้จะเขียนถึงแม้จะได้ขีดถูกมาทุกข้อเลย แต่ครูก็ต้องหักคะแนนบ้างนะคะเพราะฉะนั้น นักเรียนก็อย่าตกใจนะคะว่าเอ๊ะ ผมอะทำถูกมาหมดทุกข้อเลยหนูก็ทำถูกมาหมดทุกข้อเลย ครูดวงตรวจให้ถูกหมดทุกข้อเลยแต่ทำไมคะแนนครูดวงให้ผมแค่8คะแนน9คะแนน7คะแนนอะไรเงี้ย นะคะ อีกอย่างหนึ่งในการท่องบทกลอน นะคะ ครูก็บอกแล้วว่าครูเน้นคำควบกล้ำนะคะท่องถูกต้องนะคะท่องนะคะท่องถูกต้องเลยตามบทเลยตามแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทำนองเสนาะเลย นะคะคะแนนเต็ม10ครูให้เลยครูไม่เคยหวงคะแนนแต่ ถ้านักเรียนตัวควบกล้ำไม่ได้ อย่างเช่นตัวรอเรือรอลิงอย่างเงี้ยนักเรียนอ่านแบบสับสนกันอย่างเงี้ยท่องแบบสับสนกันอย่างเงี้ยครูก็ต้องขอหักคะแนนหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่มากหรอกค่ะนักเรียนนักเรียนเขียนทันไหมคะ น่าจะเขียนทันนะคะ นักเรียนดูสิคะหมดหรือยังนะคะในแบบฝึกหัดนี้นะคะดูสิคะหมดหรือยังเดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะหมดหรือยังถ้าหมดแล้วนะคะ ครูก็จะบอกนักเรียนว่าเป็นการทบทวนยังมีอีกข้อหนึ่ง เขาบอกพาหนะของสุดสาครคืออะไร นะคะ บอกชื่อ พร้อมทั้งวาดภาพประกอบและเขียนคำบรรยายเขียนบรรยายรูปภาพนะคะ นักเรียนดูนะคะพาหะของสุดสาครก็คือ ม้านิลมังกรนะคะ พร้อมทั้งวาดภาพระบายสีนะคะครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนดูนักเรียนเห็นไหมคะ นักเรียนอาจจะวาดไม่เหมือนครู นะคะครูก็ไม่ว่าอะไรนะลูก แต่ขอให้นักเรียนวาดมาให้รู้ว่าเนี่ยเป็นม้านิลมังกร นะคะอันนี้เป็นสุดสาครกำลังขี่ม้านิลมังกร ดูคำอธิบาย ม้านิลมังกรเป็นพาหนะของสุดสาครนะคะ หรือพาหนะของสุดสาครคือม้านิลมังกร ฤาษีสั่งให้สุดสาครตามไปเอาไม้เท้าวิเศษกลับมาให้ได้ แล้วสุดสาครก็หายตัวไปสุดสาครก็ แล้วฤาษีเนี่ยก็หายตัวไปนะคะสุดสาครก็ขี่ม้านิลมังกรไปตามหาไม้เท้า จากชีเปลือยนะคะจนได้ไม้เท้ากลับคืนมา เมื่อได้ไม้เท้ากลับคืนมาก็ ติดตามหาพระอภัยมณี จนพบพระอภัยมณีนะคะ นักเรียนดูข้อ5ซึ่งเป็นข้อสุดท้าย พาหนะของสุดสาครคืออะไรบอกชื่อพร้อมทั้งวาดภาพประกอบและเขียนบรรยาย พาหนะก็คือม้านิลมังกรนะคะ พาหนะของสุดสาครคือม้านิลมังกรฤาษีสั่งให้สุดสาครเนี่ยตามไปเอาไม้เท้าวิเศษ กลับมาให้ได้นะคะแล้วฤาษีก็หายตัวไปสุดสาครก็ขี่ม้านิลมังกรไปตามเอาไม้เท้า จากชีเปลือยนะคะและต่อสู้กับชีเปลือยนะคะจนชนะ แล้วก็ได้เดินทางติดตามหาพระบิดาจนพบนะคะ โอ้ยนักเรียน ลอกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวนะคะครูก็ จะหมดชั่วโมงนี้นะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนโดยการเปิดวิดีโอย้อนหลังถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยมาไม่ทันหรือไปธุระทำธุระกับคุณพ่อคุณแม่ นะคะนักเรียนก็สามารถจะย้อนกลับมาดูวิดีโอของครูได้นะคะ นักเรียนขาถ้าใครคิดว่า นะคะวิดีโอนะมีประโยชน์กับนักเรียนนักเรียนก็ เซฟไว้ก็ได้นะคะ เผื่อเพื่อนนักเรียนเนี่ยเขาอยากได้บ้างเขาโทรมาถามนักเรียนว่ามีไหมวิดีโอย้อนหลังของครูดวงในเรื่องนี้เรื่องนี้ นักเรียนก็สามารถแชร์ออกไปให้เพื่อนได้นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะนักเรียน อย่าลืมนะคะ เมื่อจบนะคะจบบทเรียนทุกครั้งหรือจบการสอนของครูทุกครั้ง ครูก็จะบอกว่าอย่าลืมทบทวนและทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะครูก็ขอบอกว่าสวัสดีค่ะ